ป้าแม่สวยไหม ป้าแม่สวยไหม
สวย ข้างหลังเป็นไงอ่ะชุดอ่ะ
ตรวจเช็คสุขภาพแล้วหนึ่ง โอเคเรียบร้อยดีนะ
เออเรียบร้อย
ไม่ กระโปรงมันก็นิดนึงอ่ะ แหวกนิดนึงอ่ะ
ไม่ต้องมีแฟนดีแล้วกูได้ใส่ชุดโป๊โป๊เป๊ะอะไรตามสไตล์เราอ่ะ
มันโอเคอยู่พ่อมันโอเคอยู่ค่ะ
ไม่รู้ไปจะใส่ชุด
รอกินหมูกระทะนะ
เราต้องได้คุยกับคุณปานนะ ขอไหมคะ ช่วยวิดีโอคอลค่ะขอร้อง
เอากะสิวิดีโอคอลอยู่แต่ว่าแบบว่า จับเล่าไหลสุดพอดีก็เลยได้ ขอเขากองน้ำเล่าเนาะ
อิ่มก่อนสั่น
โอเคอยู่ค่ะชุดก็ไม่มีอะไรชุด อันนี้ก็คือเดี๋ยวไปนั่งเป็นกรรมการตัดสิน ประกวดหนุ่มคนโก้อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วก็พอเสร็จปุ๊บ ก็ค่อยจะเป็นคอนเสิร์ต
ประกวดชายงาม ประกวดผู้ชายไปเช็คมาแล้ว
เออ หนูไม่ได้มาด้วยนะคะหนูหยุดวันนี้ ทุกคนหยุดค่ะแม่ทำงานคนเดียว
ไปเช็คแล้วคืออีหยัง
ป๋าทุกคนหยุดงานค่ะแม่ทำงานคนเดียวช่องหนึ่งทุกคนทำช่องสองค่ะ คือเอาตัวรอดก่อนอันดับแรก
พวกนี้บ่เคยอยู่ขังกันดอกอีหลี
ป๋าเดี๋ยวหนูจัดการให้เดี๋ยวหนูให้ อีกี้จัดการให้
ย้อน
สิมาเอานักร้องไป เป็นกรรมการ
ฮะ
สินมาเอานักร้องไปเป็นกรรมการตัดสินประกวด
เออ ก็เอกงงคือกัน
สามารถทำได้
ตะเกียบอ่ะ เผื่อไม่แต่พี่
ซื้อจากของสะอาด
ก็บอกอยู่ว่าไอ้นั่นอยู่แบบ เอาตะเกียบไว้เยอะๆเดี๋ยวเราไปกินหลังเวที
โอ้แจ้ง
แต่ป้าบอกว่ามื้อนี้ก็กินข้าวแรงแต่ว่ากระซางก็ถือสื่อไป
โอ้ยมันมีจากหัวรถสะอาดค่ะ
อย่าไปสบตาผู้เขาประกวดเด้อ
สวย
มีคนลึกลักค่ะ เอาจริงวันนี้ก็เหมือนวันหยุดแหละ วันนี้ก็เหมือนวันหยุดที่
ชุดไปเนาะถ้ามันเป็นผ้าที่แบบซักแบบเนี้ยมันจะแบบ บอหมายถึงว่าผ้า อะไรนะที่เป็นซักผ้าในสองแผ่นเลย โอ้ยอีหยัง
มีกลุ่มปิดอยู่นะพ่อ กลุ่มปิดของแตงโมอ่ะ แตงโมทำกลุ่มปิด
เออ
เดี๋ยวคอยส่งลิงก์ให้ พ่อคอย บริสุทธิ์ใจ
ไม่เห็นไหมหัวหน้าชมรมคนรักครอบครัว หัวหน้าชมรมคนรักครอบครัว
ประธาน ประธานชมรมคนรักครอบครัวว่า
เออ